จะเห็ดผึ่งหวานอีกดอกนึง ดอกนี้ใหญ่ที่สุด จะหามาวันนี้ เก็บเห็ดเด้อจ้ะเด้อ มาเก็บเห็ดละกัน น้องสาวของลูกไผ่พามาเก็บจ้ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยใหญ่อยู่เด้ แต่แน่นๆ มาแล้วจ้า เปิดป่า Norway ทางใต้ ที่ย่าดาวย้ายมาอยู่ใหม่จ้ะนี่ เห็ดมันปู ลูกสาวไอ้น้องสาวของลูกไผ่พามาเด้อจ้ะเด้อย่าก็อยู่ทางนี้จ้ะ คนพามานั่งข้างหลังมัน เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพามา มาเก็บจ้ะมานี่ดอกใหญ่ๆนี่ อาจจะไม่ชัดเท่าไรเด้อจ้ะเด้อ มันหมุดอยู่เองนั่นริม โพด ได้เด้อ จ้ะ นี่ได้ แห้งๆเนาะป่าแห้งแล้ว
ใช่ ต้องรอฝนตก
ไปตะปา วินพลุกเก ยะ มาสามคนจ้ะ น้องสาวของลูกไผ่พามา ก็ลุมป่า ได้จ้ะ ได้หลายดอกขั้นละดิ ไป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 เดี๋ยวไปต่อด้วยจ้ะ นี่จ้ะเราเดินมาก็ได้อีกแล้วนี่ขึ้นเรื่อยๆเลยนี่ อ่ะนี่ละเก็บเอาถือตะกร้า
โหถือตะกร้าได้
เออแม่จะถ่ายคลิปหมุนหมุนเอาทำไมจะหมุนได้ว่างั้นเถอะ นู่น ทำยังไงลากไม้ออกเหรอ หมุน
ก็ต้องอย่างนั้นแล้วแหละแม่
เดี๋ยวขออนุญาต เอ๋นั่นกันเด้อหมุนกันเด้อจ้ะ นี่ ลูกก็จะหมุนได้มาที่นี่เอา เรื่องจะดอกใหญ่ใหญ่นะ
ไปนู่น
ไปอีกเหรอ
นู่นไปนู่นนู่น
หมุนเอา รถก็มา เฮ็ดก็มีเอา ได้หลายแล้วจ้ะ นี่กระดอก ดูหมุนเอาดึง <laughs> มันกองไม้เนาะน่ะ ไปนู่นเดี๋ยวยาวไปนู่น เฮ้ยนี่คลิปแรกด้วยจ้ะการเก็บเห็ดของปี68โอเคจ้ะเดี๋ยวตัดหนาทั้งลูกเก็บไอ้ค่อยนู่น วิธีเอาเรื่องก็จะตระดอกนี่ นี่จ้ะอันนี้ยายมาเดินมารอลูกมาเห็นเอง เฮ้ยเวน นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวว่าใส่คลิปทีหลังเอา <laughs> ดอกน้อยก็อย่าเอาเลย ชอบเก็บจ้ะ นี่ดอกก็บานแล้ว ดอกนึง <laughs> จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทัดถูใหญ่เลยนะ อ้าวไปต่อ จ้ะ คุณปู่ก็ได้เก็บแหละ
นู่นอีกดอกนึง
นี่เก็บเลยแม่ไหนไม่เห็นนะเอาปู่เก็บดอกนี้ก่อน ลูกเข็นให้จ้ะ มากับน้องของลูกไผ่คนเจ้าถิ่น โอ้ย บังจ้ะ ไม้บัง พูดแต่ละไม่ได้อีกสัน <laughs> จ้ะ ดอกงาม โอ้ย ดอกงาม งาม บี ดอกนี้งามไหม มันอยู่ในร่มไง อ้วน ขาอ้วนดีด้วย ใส่แล้วคุณปู่จ้ะ
Ska du ha den?
ดูท่า มา นี่จ้ะ ตอนนี้เราก็มาเข้ามาป่าใหม่ เห็นไปนั่น เปิดป่าแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่ มา มา มาเก็บจ้ะ เห็ดมันปู Norway ทางใต้ ป่าทับตะเบิก ทางทับตะเบิกเด้อจ้ะ อุ้ย ดอกนี้งาม มากันสามคน รถตามจอดตามทางก็มีหลายคันอยู่ดิ เปิดป่าแล้วนะบี บีย่าเปิดป่าแล้ว เปิดตะกร้าแล้ว นี่จ้ะ ชู นี่จ้ะเห็ดเด้อ ลูก เอาบิวเก็บ บีเก็บในใต้มาเท้าเธออีก โอ้ย เหยียบตรงไม้ใหญ่นั่นแหละ ยกขึ้น นั่น เก็บมาเลย นี่อีกจ้ะ แตกแล้วไม่ต้องเอา นี่จ้ะ เก็บ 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 อีกนะ เก็บ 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 เก็บเลย เธอเก็บง่ายๆ เก็บไป ตะกร้าก็มีทั้งคู่ ให้ลูกตะกร้าใหญ่
โอ้ ให้ตะกร้าใหญ่อยู่แล้วอะ
เออ ย่า
มาซะ
ย่า ย่าตามมีที่ย่าตะกร้าน้อย ให้ลูกเอาตะกร้าใหญ่ เด็กน้อยมันตาดีเนาะ โอ้โห ใช่ไหมฟิน อ่ะ บีเก็บ ก็น้อยก็มี ใหญ่ก็มี นี่คือเห็ดผึ้งหวานดอกแรกของปีอ่ะ เออ ดึงไม่ขึ้น โอ้ย หัวหลุด <laughs> เห็ดผึ้งหวานดอกแรก อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง กำลังขึ้นเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้ะ นี่อีก ต้นดอกน้อยๆ เอาได้ไหม เอาซะเนาะ นี่ โอ้ย ไม่เอาไม่ได้นี่ โอ้ ได้เยอะ ได้ ได้นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน สเตนศพ จ้ะ เอาสักก่อน โอ้ย ตาไม่ได้ใส่แว่นนี่เหรอจ้ะ งามอยู่ งามอยู่ นี่อีกจ้ะ อันนี้เน่า เน่า อันนี้ดีจ้ะ ผึ้งหวาน ปูข้างหน้าเราน่ะ <laughs> โอ้ย เดือดหัว เอ้ย เน่า นี่เน่าปะ เดี๋ยวมีดปาดดู นี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวานอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ใหญ่ที่สุด จะหามาวันนี้ เก็บเห็ดเด้อจ้ะเด้อ มาเก็บเห็ดละกัน น้องสาวของลูกไผ่พามาเก็บจ้ะ โอ้ย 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 ใหญ่อยู่เด้ แต่แน่นๆ เดี๋ยวส่ง นี่จ้ะ แต่จะกินได้แค่ไหนได้ปาดดูนะคะ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ ไอ้แม่ค้าตั้งกล้องอยู่ก็เล็กน้อย อย่าตัดอย่างนี้แหละ เดี๋ยวตัดดูทีหลังนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ อีกดอกนึงค่ะ นี่ นี่ ดอกนี้ดู อ้วนดีพร้อม โอ้ เริ่มเทิมเลย เริ่มเทิมเลย เสียดายไม่ได้ตัดขาให้ดูตอนนี้คือเก่า ตั้งกล้องไม่ได้ นี่ที่ได้มาจ้ะ เอ้ย ไม่เห็นอ่ะ โอเคจ้ะ ขออนุญาตตัดขาก่อน นี่จ้ะ อีกกลุ่มหนึ่ง หลังจากเดินนาแป๊บหนึ่งจ้ะ จ้ะ มันปูฝรั่ง เทศ Norway เด้อจ้ะ พอได้กิน พอได้เก็บ ไปทำความสะอาดเอาเข้าบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าน้องสาวลูกสะใภ้พามาลูกก็ยังนั่น เดี๋ยวต้องรีบกลับ เก็บไปก่อนจ้ะ มันไปนั่งทำกับบ้านเอา ก็ลูกพามานี่ก็ดีแหละ นี่อีกจ้ะ จักรอยคนหรือรอยสัตว์นี่มาเขี่ยนี่ ไปทางนู้นจ้ะ ไปจักรอยคนรอยสัตว์ รอยแล้วเก็บแล้วเนาะ รอยก็เก็บคือเก่า จ้ะ อาฮะ โอ้ ขามีใหญ่เอง นี่ ขาน้อยๆ จ้ะ อุ๊ย เอาคือเก่าติก็เอา แล้วก็เก็บดอกใหญ่ไปแล้ว จ้ะ ดอกนี้ ดอกนี้ใหญ่คัก จะเอาได้ไหม โอ้ย ได้แค่นี้ รอยนกรอยหนูกิน ดอกน้อยมัน เอาจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ๊ย ไม่ตำตา โอ้ย แต่ไม่ได้ใส่แว่นอีกแล้ว โอ้ย ไปอีก ไปอีก อีก อีก แม่นไหม ถ้าคัดดีๆ หน่อยจะมีหลายอย่าง นี่ดูดอกนี่จ้ะ นี่ดอกนี่แล้วก็ดอกนู่น ดูจะเอาได้ไหม ดอกน้อยมันหั่น เอาดอกนี้ก็น่าจะมีอีกนี่นะ นั่น ไม่ใช่ <laughs> นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวค่อยไปตัดทางนอกอะ เอาไปก่อน อุ้ย เน่าทั่วอันนี้ ใส่ไปก่อน อันนั้นก็ให้ลูกใส่ถุงไปแหละ ตะกร้าลูกก็ นี่ดอกน้อย เอาได้ไหม โอ้ย ดอกน้อย โอ้ ไป ไปต่อ อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ได้อีกไหมเนี่ย ได้มาหลายดอกหมด ก็ไม่ถ่ายหมดเลยจ้ะ โอ้ย นี่หัวเสียหมด อีก ต้นหายหมด แล้วแต่หัว ไป ไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่จ้ะ รอยคนมากวนแล้ว เก้งกวางนี่ที่คนรู้นี่ เหมือนรอยมันใครมาเขี่ย เก้งกวางปะ ก็ได้หลายดอกกัน นี่อยู่ นี่จ้ะ นี่รอยเท้าแล้วนี่ เอาดอกตุ่มมันเท่านี้ ไม่ตุ่มหรอก ดอกมันท่านเน่าจ้ะ นี่ไม่รู้ รอยคนหรือรอยเก้งกวางมาเก็บแล้วจ้ะ นี่ ไปละ นี่จ้ะ โอ้ย แตกหมด มันได้หลายกันแหละ แต่หมุนป่ามากอะ แตกหมดจ้ะ ลูกไปใส่ตะกร้ากระถุงตะกร้าได้แล้ว นี่จ้ะ ไปอีกนี่ ลูกเห็นมาแม่ก็เลยเข้าตามต้น ย่าตามก้นมาจ้ะ โอ้ย ก้มยากเนาะ ไม้ ใต้ไม้ตรงนี้จ้ะ อาจจะสั่นหน่อยเด้อจ้ะ ไม่คล่องตัว ไอ้คนผอมหมุนเนาะ ฮะ แตกหมด เอาแต่ดอกก็ได้เถอะนะ แม่เก็บนี่ก่อน แม่เก็บนี่ก่อน สองดอกสามดอกนี่ โอ้ย อยากเก็บตามก้น มันอยู่ในป่าลึก กลัวท่าก็กลัว อยากกลับบ้าน นี่ นี่อีก นี่อีก นี่ นี่อีก บี โอ้ นี่ นี่อีก ฮะ นี่อีก นี่อีก บีก็ตรงนี้ ย่าก็ตรงนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ดกับย่าดาว เก็บเห็ด Norway ทางใต้ คลิปแรก นี่มาเก็บกับซับสเบิร์ก อยู่ในป่าสนกินน่ะ ฟานเก็บนี่ นี่ไปหารถเข็นกัน กลับบ้านแล้ว ค่ำละ แค่ลูกพามาลูกป่ากะ วันหลังอยากมากัมาสองเท่า ไปต่อ นี่อีกจ้ะ นี่ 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 มานี่ โอ้ อยู่ใต้หญ้า ซุกอยู่ใต้หญ้า โอ้ย เหนื่อยด้วยจ้ะ ตอนนี้ย่าก้มไม่ไหวละ โอ้ สนุกดี ครั้งแรกได้เก็บเห็ดปีนี้ เก็บเห็ดได้เป็นทางการนะ ตัดไม่ตัดขาตัดบ้าน สกปรกหน่อยด้วยจ้ะเด้อ ส่วนเอา พี่น้อง อยู่ใต้ไม้ เดี๋ยวพอเขาเข้ามาเขาเอาไม่ได้ไหม หรือเขาไม่เห็นนี่ คุณน่ะ ดอกก็ยังใหญ่ บี บี ดูบี นี่ยังไม่ทันอีก นี่ดูพวกนี้อีก เออ บี สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้
อิ่มใจแล้วใช่ไหมแม่
อิ่มใจละ
อิ่มใจละ
นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ เก็บเลย เก็บเลยไม่ถึง แม่ไปไม่ถึง
แล้วขยันขึ้นอีตรงที่เขาตัดเนาะไม้เนี่ย
เอาจิ้มมันก็ไม่เหลือเขาไง ไหนโชว์สิ โอ๊ย โอ๊ย นี่ของย่า นี่ของบีดูดิ โอ้ นี่ของย่า
อย่าก้มนะ
จะ นี่ ดอกงามปานนี้ มันของลูก มันผึ้งหวานน่ะ แต่สักถุงปุ๋ย เอ็นถุงแล้ว
ปู่บอกยังไม่ถึงอีกเหรอ
โอเค ฮะ
จะเดินกลับอยู่แล้วปู่เอ้ย
นู่น นั่งเก็บข้างกัน ใส่กระต่าไป โอ้ มาปานนี้เด้ เจ้าของป่าพามาหาเนาะ โอเคจ้ะ ไปเรื่อยๆ ไปต่อ มันกว่าจะถึงรถเนาะจ้ะเนาะ ว้าว เก็บที่สวยสิ เอาเก็บที่สวย เอ้า เอ้ย คนสวยต้องเก็บเห็ดที่สวย โอ้ย
โอ้ย ถึงจะร้องโอ้ยแล้วนะ
อันอีก บังแม่
บังแม่อีก
เอา ไอ้ตะกร้าเธออีก พี่
จ้ะ
ยกตะกร้าเธอขึ้น นั่น
อ๋อ
ซุกเห็ดแล้ว ทลายซุกเห็ดกันแล้ว ย่าไม่แย่ง ย่าไม่แย่ง
ย่าไม่แย่งด้วย
ไม่แย่ง ไม่แย่ง เลยตามบาย ปวดเอวแล้ว โอ้โห งามงามอันนี้ เก็บสวยๆ นี่มือสวยอยู่
มือหนูสั่นหมดแล้ว แม่บอกให้หนูเก็บสวยๆ อะ
นั่น สวยนะ เดี๋ยวดูสิ เห็ดกับคนไหนสวยกว่า
เห็ดสวยกว่า
หาหยอกลูกแล้วเต้าแล้วเด้อทีนี้ เมื่อย <laughs> ก้มไม่ไหว จ้ะ สองดอก สองสาม โอ้ กระตา เห็ดกำลังจะขึ้น สามดอกก็ชื่นใจเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ขานี่ยังใหญ่เลย จะได้มันถือกล้องไม่ได้ตัดให้พี่น้องดูจ้ะ เปิด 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 ดอกใหญ่คัก อยู่ข้างรถนี่แหละ ใกล้ถึงรถแล้วจ้ะ โอ้ อีกหนึ่ง ไปก็ต้องอีก บี จ้ะ นี่ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าข้างถนนแหละ ดอกใหญ่ด้วย โอ้ย ดอกใหญ่แบบขันสั้นๆ เอง เอาซะเถอะ นี่ดอกใหญ่ของแท้จ้ะ ไปนี่ จ้ะ เก็บซะก่อน นิดหน่อย แล้วก็ดอกใหญ่จริงๆ เนาะ จ้ะ ใส่ตะกร้าก่อน ตอนนี้เราก็ออกป่าแล้วจ้ะ ป่าซับสะเบิก นี่ ตะกร้า อันนี้ให้ย่าเก็บ เอา ไอ้บีเก็บอันไหนบี นี่ เนี่ยป่าซับสะเบิกด้วยจ้ะ แต่อันคิดไอ้นี่แหละ ตอนแรกๆ ไปเก็บอีกเมืองหนึ่ง นี่มาซับสะเบิกจ้ะ คลิปนี้ย่าก็จะไว้แค่นี้จ้ะ รับคลิปเก็บเห็ดมันปู ปีหก อะไรเนี่ย 68 วันนี้วันที่ 16 สิงหา หรือ 17 บี 17 เหรอ เนาะ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปแรกของปีนี้ เก็บเห็ด Norway ทางใต้ บายจ้ะ